เมื่อคุณมีฐานแฟนถึงระดับหนึ่งการขายของคุณจะง่ายขึ้น ไม่ตื้อไม่ง้อคนก็มารอซื้อถึงที่ การสร้างฐานแฟนนั้นมีคีย์สำคัญอยู่2คำค่ะ คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีบวกด้วยเวลา ถ้าวันนี้มีคนมาบอกคุณว่าในยุคที่โควิดระบาดทำให้หลายคนวิตกกังวล คุณควรเริ่มทำคอร์สออนไลน์ได้แล้ว นี่ไม่ใช่ทางเลือกหรือทางรอดอีกต่อไป แต่มันเป็นเทรนด์หรือแนวโน้มของธุรกิจในอนาคต คุณจะทำตามหรือเปล่าคะคำตอบที่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าใครพูดกับคุณ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วคนมีแนวโน้มที่จะเชื่อคนที่เขารู้จักมากกว่าคนที่เคยเห็นกันไม่กี่ครั้ง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ สิ่งแรกที่คุณควรทำก่อนเลยก็คือการสร้างความสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์นั้นมี 3 ระดับด้วยกัน เริ่มจากทำให้เขารู้จักคุณหรือ to know บอกเขาไปว่าปัจจุบันนั้นคุณทำอะไรอยู่ มีผลงานในอดีตหรือความสำเร็จอะไรบ้าง คุณสามารถใส่ลงไปในโปรไฟล์ของโซเชียลมีเดียต่างๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเริ่มสนใจคุณ เขาก็จะไปค้นหาข้อมูลตามสื่อต่างๆ เหล่านี้ รวมทั้งผู้คนรอบข้างที่เกี่ยวข้องกับคุณด้วย และนี่คือโอกาสที่คุณจะได้โปรโมตตัวเองแบบฟรีๆ ทริคที่เจนจะแนะนำคุณมี 2 เรื่องค่ะ อันดับแรก ข้อมูลประวัติส่วนบุคคลของคุณนั้นควรจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณสอน แน่นอนว่าในชีวิตคนหนึ่งนั้นอาจจะมีประสบการณ์หลายแง่มุม แต่หยิบยกเอามาเฉพาะเรื่องที่คุณจะสอนเขา ทริคข้อที่ 2 คือ ลองนั่งหน้ากระจกและแนะนำตัวเองสั้นๆ ภายใน 30 วิทำให้คนประทับใจคุณเร็วที่สุด และรู้จักคุณให้มากที่สุด ถัดมาคือความสัมพันธ์ในระดับไว้ใจหรือ to trust คนจะเริ่มไว้ใจคุณเมื่อคุณให้ความรู้ออกไปอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทำให้เขารู้สึกว่าคบคุณแล้วได้ประโยชน์ คบคุณแล้วชีวิตดีขึ้น คีย์สำคัญของการให้ความรู้ก็คือ คุณต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นอย่างดี รู้ว่าเขาต้องการหรือสนใจเรื่องอะไร แล้วให้เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเขา ยกตัวอย่างเช่น คุณจะเปิดคอร์สสอนแต่งหน้าเจ้าสาว คุณอาจจะเขียนบทความหรือทำวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการดูแลผิวหน้า 30 วันก่อนเข้าพิธีวิวาห์หรือการแต่งหน้าปกปิดริ้วรอยอย่างเร่งด่วน อีกนัยหนึ่งการให้ความรู้นี้ก็เป็นการทดสอบตลาดว่าเขาสนใจในเรื่องที่คุณสอนหรือไม่ ความสัมพันธ์ในระดับที่ 3 คือจำได้หรือ recall ถึงตอนนี้ระดับของความสัมพันธ์เริ่มแน่นแฟ้นมากขึ้น คุณได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาแล้ว เวลาที่มีใครมาพูดถึงเรื่องที่คุณสอน เขาก็จะย้อนกลับมานึกถึงคุณเป็นคนแรก และมีแนวโน้มสูงมาก เขาจะเป็นลูกค้าที่อุดหนุนคอร์สคุณในอนาคต ในการสร้างความสัมพันธ์เนี่ย เจนมักจะได้ยินคำถามว่าทำยังไงให้สร้างฐานแฟนโตอย่างรวดเร็ว มีเงื่อนไขของเวลา 2 ข้อที่คุณควรรู้ค่ะ นั่นคือความสม่ำเสมอหรือ consistency กับความถี่หรือ frequency ความสม่ำเสมอในที่นี้เจนให้นัยยะหมายถึง การคาดเดาได้ คือคนจะสามารถหาคุณเจอได้ในวันและเวลาที่แน่นอน ยกตัวอย่างรายการทีวีที่คุณชอบ อย่างเช่น The Voice คุณสามารถติดตามเนื้อหาในวันและเวลาที่กำหนดทุกสัปดาห์ ส่วนในความถี่นั้นเจนให้ความหมายถึงการที่ เขาเห็นคุณในทุกที่ ไม่ว่าจะเข้าแพลตฟอร์มไหนก็เจอคุณ เข้า Facebook ก็เจอคุณ ไป YouTube ก็เห็น search ใน Google ก็พบ 2 ปัจจัยนี้เป็นตัวที่ช่วยเร่งให้การสร้างฐานแฟนของคุณนั้นโตเร็วขึ้น เมื่อสรุปทั้งหมดที่เจนได้พูดไปแล้ว สามารถเขียนเป็นสูตรสั้นๆได้ว่า การสร้างฐานแฟนนั้นเท่ากับความสัมพันธ์ที่ดีบวกด้วยเวลา ซึ่งเจนรวมเรียกสิ่งนี้ว่าการทำ personal brand Personal brand นั้นมีความจำเป็นต่อธุรกิจการสอนเป็นอย่างยิ่ง เพราะตัวคุณคือสินค้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเชื่อคุณ เขาจะซื้อคอร์สคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารักคุณ เขาจะทำตามที่คุณสอน คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องที่คุณรู้ หรือมีประกาศนียบัตรรับรองมากมาย ขอเพียงคุณทำให้เขามั่นใจว่าความรู้และประสบการณ์ที่คุณมีนั้น สามารถช่วยแก้ปัญหาและทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ มีเรื่องเล่าว่าเศรษฐีอเมริกันคนหนึ่งกำลังจะขึ้นเครื่องบินเจ็ตเพื่อไปเจรจาธุรกิจหมื่นล้านล้านดอลลาร์ของเขา แต่ปรากฏว่าแผงควบคุมเนี่ยมันขึ้นสัญญาณไฟสีแดง เตือนว่ามีบางอย่างผิดปกติต้องรีบแก้ไขโดยด่วน เศรษฐีก็โทรตามวิศวกรมือหนึ่งณขณะนั้นมา เขาใช้เวลาเพียง 5 นาทีก็เดินกลับมาบอกเศรษฐีว่ามันมีน็อตตัวเล็กๆอันหนึ่งที่หลุดไป และผมก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เครื่องบินเจ็ตพร้อมใช้งาน หลังจากที่เศรษฐีขอบอกขอบใจก็ถามเขาไปว่า แล้วคุณจะชาร์จค่าบริการเท่าไหร่ วิศวกรหนุ่มตอบอย่างใจเย็นว่า1 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เศรษฐีอึ้งไปสักพักหนึ่ง พร้อมกับพูดว่าคุณใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีกับน็อตตัวเล็กๆอันหนึ่งเนี่ยนะ วิศวกรตอบว่าครับ ถ้าวันนี้คนที่มาไม่ใช่ผมแต่เป็นคนอื่น คุณคิดว่าเขาจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการค้นหาข้อผิดพลาด แล้วธุรกิจหมื่นล้านล้านของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เศรษฐีเข้าใจในทันที แล้วก็รีบนำเงินให้เขาเป็น2 เท่าจากที่เขาขอ เพราะเศรษฐีรู้ว่าความเชี่ยวชาญของคนหนึ่งนั้น สามารถจะประหยัดเงินและเวลาของเขาได้มากกว่าสิ่งที่เขาจะได้ในอนาคต เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างแบรนด์ได้แข็งแกร่งแบบนี้ คุณจะไม่ต้องสู้กับสงครามราคาอีกต่อไป ไม่ว่าคุณเสนอคอร์สที่ราคาเท่าไหร่ คนก็จะรุมกันซื้อ หากมีคำถามหรือสนใจการทำคอร์สออนไลน์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอหรือ inbox มาคุยกันได้นะคะ กด subscribe และกดติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆแบบนี้ก่อนใครทุกสัปดาห์ จะยังมีสาระประโยชน์อีกมากมาแชร์กัน แล้วพบกันค่ะ